2 พงศ์กษัตริย์บทที่ 5 การรักษานาอามานให้หายจากโรคเรื้อน นาอามานผู้บัญชาการกองทัพของพระราชาแห่งซีเรียเป็นคนสำคัญมากของพระราชาเป็นคนมีเกียรติเพราะว่าพระยาเวห์ประทานชัยชนะแก่ซีเรียโดยท่านนี้ท่านเป็นนักรบกล้าหาญด้วยแต่ท่านเป็นโรคเรื้อนกองโจมตีของคนซีเรียได้ออกไปและได้จับเด็กหญิงคนหนึ่งจากแผ่นดินอิสราเอลและเธอมารับใช้ภรรยาของนาอามานเธอได้เรียนนายผู้หญิงของเธอว่าเพียงแค่นายผู้ชายไปอยู่กับผู้เผยพระวจนะซึ่งอยู่ในสมาเรียแล้วท่านจะได้รักษาโรคเรื้อนของเจ้านายเสียให้หาย นาอามานจึงไปทูลเจ้านายของท่านว่าสาวใช้จากแผ่นดินอิสราเอลพูดว่าอย่างนั้นพระราชาแห่งซีเรียตรัสว่าจงไปเถิดเราจะส่งสารไปยังพระราชาแห่งอิสราเอลแล้วท่านก็ไปนำเงิน10 ตะลันทองคำ 6,000 เชเคลและเสื้อเที่ยวงาน10 ชุดไปด้วยและท่านก็นำสารไปยังพระราชาแห่งอิสราเอลมีใจความว่าเมื่อสารนี้มาถึงท่านขอท่านทราบด้วยว่าเราส่งนาอามานข้าราชการของเรามายังท่านเพื่อให้ท่านรักษาเขาให้หายจากโรคเรื้อน เมื่อพระราชาแห่งอิสราเอลทรงอ่านสารนั้นแล้วก็ฉีกฉลองพระองค์ตรัสว่าเราเป็นพระเจ้าซึ่งจะให้ตายและให้มีชีวิตหรือชายคนนี้จึงส่งสารมาให้เรารักษาคนหนึ่งให้หายจากโรคเรื้อนคิดดูสิว่าเขาหาเรื่องทะเลาะกับเราอย่างไรแต่เมื่อเอลิชาคนของพระเจ้าได้ยินว่าพระราชาแห่งอิสราเอลฉีกฉลองพระองค์จึงใช้คนไปทูลพระราชาว่าทำไมฝ่าพระบาทจึงฉีกฉลองพระองค์ให้เขามาหาข้าพระบาทเถิดแล้วเขาจะรู้ว่ามีผู้เผยพระวจนะคนหนึ่งในอิสราเอล นาอามานจึงมาพร้อมกับบรรดาม้าและรถรบของท่านมาหยุดอยู่ที่ประตูบ้านของเอลิชา เอลิชาก็ส่งผู้สื่อสารมาเรียนท่านว่าจงไปชำระตัวในแม่น้ำจอร์แดน7 ครั้งและเนื้อของท่านจะกลับคืนอย่างเดิมและท่านจะสะอาดแต่นาอามานโกรธและไปเสียบ่นว่าดูสิข้าคิดว่าเขาจะออกมาหาข้าแน่ๆและมายืนอยู่และออกพระนามของพระยาเวห์พระเจ้าของเขาแล้วโบกมือเหนือที่นั้นให้โรคเรื้อนหายอาบานาและฟาปาแม่น้ำเมืองดามัสกัสไม่ดีกว่าบรรดาลำน้ำแห่งอิสราเอลหรือข้าจะชำระตัวในแม่น้ำเหล่านั้นและจะสะอาดไม่ได้หรือท่านจึงหันหลังไปเสียด้วยความเดือดดาลแต่พวกข้าราชการของท่านเข้ามาใกล้และทัดทานท่านว่าบิดาของข้าพเจ้าถ้าผู้เผยพระวจนะจะสั่งให้ท่านทำสิ่งใหญ่อย่างหนึ่งท่านจะไม่ทำหรือ ถ้าเช่นนั้นเมื่อผู้เผยพระวจนะสั่งท่านว่าจงไปล้างและสะอาดเถิดท่านยิ่งควรจะทำสักเท่าไรท่านจึงลงไปจุ่มตัว7 ครั้งในแม่น้ำจอร์แดนตามถ้อยคำของคนของพระเจ้าและเนื้อของท่านก็กลับคืนเป็นอย่างเนื้อของเด็กเล็กและท่านก็สะอาด และท่านก็กลับมาหาคนของพระเจ้าทั้งตัวท่านและพรรคพวกของท่านและท่านมายืนอยู่ต่อหน้าเอลิชาและกล่าวว่า ดูสิข้าพเจ้ารู้แล้วว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดไม่ว่าที่ไหนในโลกนอกจากในอิสราเอลเพราะฉะนั้นบัดนี้โปรดรับของกำนัลจากผู้รับใช้ของท่านเถิดแต่เอลิชาตอบว่าพระยาเวห์ซึ่งเราปรนนิบัติทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดเราจะไม่รับอะไรเลยฉันนั้นและท่านก็ได้คะยั้นคะยอให้รับไว้แต่เอลิชาปฏิเสธ นาอามานจึงกล่าวว่าหากท่านไม่รับก็โปรดให้ดินที่ล่อสองตัวจะบรรทุกได้แก่ผู้รับใช้ของท่านเถิดเพราะตั้งแต่นี้ไปผู้รับใช้ของท่านจะไม่ถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัว หรือเครื่องสัตวบูชาแด่พระอื่นแต่จะถวายแด่พระยาเวห์เท่านั้นในเรื่องนี้ขอพระยาเวห์ทรงให้อภัยผู้รับใช้ของท่านคือเมื่อพระราชานายของข้าพเจ้าเข้าไปในนิเวศของพระริมโมนเพื่อจะนมัสการที่นั่น และทรงพิงอยู่ที่มือของข้าพเจ้าและข้าพเจ้าจะต้องโน้มตัวลงคำนับในนิเวศของพระริมโมนเมื่อข้าพเจ้าโน้มตัวลงคำนับในนิเวศของพระริมโมนนั้นขอพระยาเวห์ทรงให้อภัยผู้รับใช้ของท่านในกรณีนี้เอลิชาจึงตอบท่านว่าจงไปโดยสวัสดิภาพเถิด ความโลภของเกหสี แต่เมื่อนาอามานออกไปได้ไม่ไกลนักเกหสีคนใช้ของเอลิชาคนของพระเจ้าคิดว่าดูสินายของข้าไม่ยอมรับของจากมือของนาอามานคนซีเรียที่เขานำมา พระยาเวห์ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดข้าจะวิ่งตามไปเอามาจากเขาบ้างฉันนั้นเกหสีจึงตามนาอามานไปและเมื่อนาอามานแลเห็นคนวิ่งตามท่านมาท่านก็ลงจากรถรบต้อนรับเขาพูดว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีหรือเขาตอบว่าเรียบร้อยดีนายข้าได้ใช้ข้ามาเรียนว่าชายหนุ่มสองคนในกลุ่มผู้เผยพระวจนะจากแดนเทือกเขาเอฟราอิมมาหาเราโปรดให้เงินพวกเขาสัก1 ตะลันและเสื้อเที่ยวงานสัก2 ชุด และนาอามานกล่าวว่าโปรดรับไป2 ตะลันเถิดท่านก็เชิญชวนเขาและเอาเงิน2 ตะลันใส่ใน2 กระสอบผูกไว้พร้อมกับเสื้อเที่ยวงาน2 ตัวให้คนใช้2 คนแบกไปเขาก็แบกเดินขึ้นหน้าเกหสีมา เมื่อเขาทั้งหลายมาถึงภูเขาเกหสีก็รับมาจากมือของเขาเอาไปเก็บไว้ในบ้านและให้คนเหล่านั้นกลับเขาทั้งสองก็จากไป เกหสีก็เข้าไปยืนอยู่ต่อหน้านายของตนและเอลิชาถามเขาว่าเกหสีเจ้าไปไหนมาเขาตอบว่าผู้รับใช้ของท่านไม่ได้ไปไหนแต่ท่านกล่าวกับเขาว่าเมื่อชายคนนั้นหันมาจากรถรบต้อนรับเจ้านั้นจิตใจของเราไม่ได้ไปกับเจ้าหรือนี่เป็นเวลาควรที่จะรับเงินเสื้อผ้าสวนมะกอกและสวนองุ่นแกะและวัวและคนใช้ชายหญิงหรือ ฉะนั้นโรคเรื้อนของนาอามานจะติดอยู่กับเจ้าและเชื้อสายของเจ้าเป็นนิจเขาก็ไปจากหน้าท่านและเป็นโรคเรื้อนขาวอย่างหิมะ2 พงศ์กษัตริย์บทที่6 การอัศจรรย์ หัวขวานลอยน้ำ พวกผู้เผยพระวจนะกล่าวกับเอลีชาว่าดูสิสถานที่ที่พวกเราอยู่กับท่านนั้นก็เล็กเกินไปขอให้พวกเราไปที่แม่น้ำจอร์แดนต่างคนต่างเอาไม้ท่อนหนึ่งมาสร้างเป็นที่อาศัยที่นั่นและท่านตอบว่าไปเถอะแล้วคนหนึ่งกล่าวว่าขอท่านโปรดไปกับผู้รับใช้ของท่านด้วยและท่านก็ตอบว่าเราจะไปท่านก็ไปกับเขาทั้งหลายและเมื่อเขามาถึงแม่น้ำจอร์แดนเขาก็ตัดต้นไม้ขณะที่คนหนึ่งกำลังโค่นต้นไม้อยู่หัวขวานของเขาตกลงไปในน้ำและเขาร้องขึ้นว่าแย่แล้วนายข้าขวานนั้นข้าขอยืมเขามาแล้วคนของพระเจ้าถามว่าขวานนั้นตกที่ไหนเมื่อเขาชี้ที่ให้ท่านแล้วท่านก็ตัดไม้อันหนึ่งทิ้งลงไปที่นั่นทำให้ขวานเหล็กนั้นลอยขึ้นมาและท่านบอกว่าหยิบขึ้นมาสิเขาก็เอื้อมมือไปหยิบขึ้นมา คนซีเรียพ่ายแพ้เอลิชา พระราชาแห่งซีเรียรบกับอิสราเอลพระองค์ทรงปรึกษากับข้าราชการของพระองค์ว่าเราจะตั้งค่ายของเราที่นั่นแต่คนของพระเจ้าส่งข่าวไปยังพระราชาแห่งอิสราเอลว่าขอพระองค์ทรงระวังอย่าผ่านมาทางนั้นเพราะคนซีเรียกำลังยกลงไปที่นั่นและพระราชาแห่งอิสราเอลทรงใช้ให้ไปยังสถานที่ซึ่งคนของพระเจ้าบอกท่านเคยเตือนพระองค์ดังนี้แหละพระองค์จึงทรงระวังตัวได้ที่นั่นไม่ใช่เพียงครั้งสองครั้งพระทัยของพระราชาแห่งซีเรียก็เดือดดาลเพราะเรื่องนี้จึงทรงเรียกข้าราชการมาตรัสว่าพวกท่านจะไม่บอกเราหรือว่าคนไหนในพวกเราที่อยู่ฝ่ายพระราชาแห่งอิสราเอลข้าราชการคนหนึ่งของพระองค์ทูลว่าข้าแต่พระราชาเจ้านายของข้าพระบาทไม่มีใครพะยะค่ะแต่เอลิชาผู้เผยพระวจนะซึ่งอยู่ในอิสราเอลเขาได้ทูลถ้อยคำซึ่งพระองค์ตรัสในห้องบรรทมของพระองค์แก่พระราชาแห่งอิสราเอลพระราชาแห่งซีเรียจึงตรัสว่าจงไปหาดูว่าเขาอยู่ที่ไหนเพื่อเราจะใช้คนไปจับเขามามีคนทูลพระองค์ว่าดูสิเขาอยู่ในโดธานพระองค์จึงทรงส่งม้ารถรบและกองทัพใหญ่ไปที่นั่นพวกเขาไปกันในเวลากลางคืนและล้อมเมืองนั้นไว้เมื่อผู้รับใช้ของคนของพระเจ้าตื่นขึ้นเวลาเช้าตรู่และออกไปนี่แน่กองทัพพร้อมกับม้าและรถรบก็ล้อมเมืองไว้และคนใช้นั้นบอกท่านว่าแย่แล้วนายข้าเราจะทำอย่างไรดีท่านตอบว่าอย่ากลัวเลยเพราะฝ่ายเรามีมากกว่าฝ่ายเขา แล้วเอลิชาก็อธิษฐานว่าข้าแต่พระยาเวขอทรงเปิดตาของเขาเพื่อเขาจะได้เห็นและพระยาเวทรงเปิดตาของชายหนุ่มคนนั้นและเขาก็มองและเห็นภูเขาเต็มไปด้วยม้าและรถรบเพลิงรอบเอลิชาและเมื่อคนซีเรียลงมารบกับท่านเอลิชาก็อธิษฐานต่อพระยาเวว่าขอทรงให้คนเหล่านี้ตาบอดพระองค์จึงทรงให้เขาทั้งหลายตาบอดไปตามคำอธิษฐานของเอลิชา และเอลิชาบอกคนเหล่านั้นว่าไม่ใช่ทางนี้และไม่ใช่เมืองนี้จงตามข้ามาและข้าจะพาไปยังคนนั้นซึ่งพวกท่านแสวงหาและท่านก็พาเขาไปกรุงสมาเรีย ต่อมาพอเข้าไปในกรุงสมาเรียเอลิชาก็ทูลว่าข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงเปิดตาของคนเหล่านี้เพื่อเขาจะเห็นได้ พระยาเวห์จึงทรงเปิดตาของพวกเขาและเขาก็เห็นและนี่แน่เขามาอยู่กลางกรุงสมาเรียและเมื่อพระราชาแห่งอิสราเอลเห็นพวกเขาจึงตรัสแก่เอลิชาว่าบิดาของเราจะให้เราฆ่าเขาเสียหรือจะให้เราฆ่าเขาเสียหรือ ท่านทูลตอบว่าขอฝ่าพระบาทอย่าทรงประหารเขาเสียฝ่าพระบาทไม่ได้จับคนพวกนี้มาด้วยดาบและธนูแล้วฝ่าพระบาทจะประหารพวกเขาหรือขอทรงจัดอาหารและน้ำให้เขารับประทานและดื่ม และปล่อยให้เขาไปหาเจ้านายของเขาเถิดพระองค์จึงทรงจัดการเลี้ยงใหญ่ให้เขาและเมื่อเขาได้กินและดื่มแล้วก็ทรงปล่อยเขาไป และเขาทั้งหลายได้กลับไปหาเจ้านายของตนและพวกซีเรียไม่ได้มาปล้นในแผ่นดินอิสราเอลอีกเลย เบนฮาดัดล้อมกรุงสมาเรีย ต่อมาภายหลังเบนฮาดัดพระราชาแห่งซีเรีย ทรงจัดกองทัพทั้งสิ้นของพระองค์แล้วได้เสด็จขึ้นไปล้อมกรุงสมาเรียมีการกันดารอาหารอย่างหนักในสมาเรียขณะเมื่อเขาล้อมอยู่จนหัวลาตัวหนึ่งเขาขายกันเป็นเงิน80เชเคลและแห้วครึ่งลิตรเป็นเงิน5เชเคลขณะที่พระราชาแห่งอิสราเอลทรงผ่านไปบนกำแพงมีผู้หญิงคนหนึ่งร้องทูลพระองค์ว่าข้าแต่พระราชาเจ้านายของข้าพระบาทขอทรงช่วยเถิดพระองค์ตรัสว่าถ้าพระยาเวห์ไม่ทรงช่วยเจ้าเราจะเอาความช่วยเหลือจากที่ไหนมาให้เจ้าจากลานนวดข้าวหรือจากบ่อย่ำองุ่นหรือแต่พระราชาตรัสถามนางว่าเจ้ามีเรื่องอะไรนางทูลตอบว่าหญิงคนนี้บอกข้าพระบาทว่าเอาลูกของเจ้ามาให้พวกเรากินวันนี้เถิดและพวกเราจะกินลูกของฉันวันพรุ่งนี้เราจึงต้มลูกของข้าพระบาทและกินและรุ่งขึ้นข้าพระบาทก็พูดกับนางว่าเอาลูกของเจ้ามาเพื่อพวกเราจะกินกันและนางก็ซ่อนลูกของนางเสียและเมื่อพระราชาทรงได้ยินถ้อยคำของหญิงนั้นพระองค์ก็ฉีกฉลองพระองค์พระองค์กำลังทรงดำเนินอยู่บนกำแพงประชาชนก็มองและเห็นพระองค์ทรงฉลองพระองค์ผ้ากระสอบอยู่แนบเนื้อและพระองค์ตรัสว่าถ้าศีรษะของเอลิชาบุตรชาฟัตยังอยู่บนบ่าของเขาในวันนี้ก็ขอพระเจ้าทรงลงโทษเราและยิ่งหนักกว่าแต่เอลิชานั่งอยู่ในบ้านของท่านและพวกผู้ใหญ่ก็นั่งอยู่ด้วยพระราชาทรงใช้คนจากราชสำนักแต่ก่อนที่ผู้สื่อสารจะมาถึงเอลิชาก็พูดกับพวกผู้ใหญ่ว่าท่านทั้งหลายเห็นหรือไม่ว่าฆาตกรคนนี้ใช้คนมาเอาศีรษะของเราดูสิเมื่อผู้สื่อสารมาจงปิดประตูและยึดประตูให้แน่นกันเขาไว้เสียงเท้าของนายของเขาตามเขามาไม่ใช่หรือ ขณะที่ท่านยังพูดกับเขาทั้งหลายอยู่ดูสิพระราชาเสด็จลงมาหาท่านและตรัสว่าเหตุร้ายนี้มาจากพระยาเวห์ข้าพเจ้าจะรอคอยพระยาเวห์อีกทำไม 2 พงศ์กษัตริย์บทที่ 7 แต่เอลิชาทูลว่าขอฟังพระวจนะของพระยาเวห์ พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าพรุ่งนี้ประมาณเวลานี้แป้งอย่างดีถังหนึ่งเขาจะขายกัน1 เชเคลและข้าวบาเล่2 ถัง1 เชเคลที่ประตูเมืองสมาเรียแล้วนายทหารคนสนิทของพระราชาตอบคนของพระเจ้าว่าถ้าแม้พระยาเวห์ทรงสร้างหน้าต่างในฟ้าสวรรค์สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้หรือแต่เอลิชาบอกว่าดูสิท่านจะเห็นกับตาของท่านเองแต่จะไม่ได้กิน พวกซีเรียหนี มีคนโรคเรื้อน4 คนอยู่ที่ทางเข้าประตูเมืองพวกเขาพูดกันว่าเราจะนั่งที่นี่จนตายทำไมเล่าถ้าเราพูดว่าให้เราเข้าไปในเมืองการกันดารอาหารก็อยู่ในเมืองและเราก็จะตายที่นั่นและถ้าเรานั่งที่นี่เราก็ตายเหมือนกันฉะนั้นจงมาเถิดให้เราเข้าไปในค่ายของคนซีเรียถ้าเขาไว้ชีวิตของเราเราก็จะรอดตายถ้าเขาฆ่าเราก็ได้แต่ตายเท่านั้นเองดังนั้นพวกเขาจึงลุกขึ้นในเวลาโพล้เพล้เพื่อจะไปยังค่ายของคนซีเรียแต่เมื่อเขามาถึงริมค่ายของคนซีเรียแล้วดูสิไม่มีใครที่นั่นสักคนเพราะองค์เจ้านายได้ทรงทำให้กองทัพของคนซีเรียได้ยินเสียงรถรบเสียงม้าและเสียงกองทัพใหญ่เขาจึงพูดกันว่าดูสิพระราชาแห่งอิสราเอลได้จ้างบรรดาพระราชาแห่งคนฮิตไทต์และบรรดาพระราชาแห่งอียิปต์มารบกับเราแล้วเขาจึงลุกขึ้นหนีไปในเวลาโพล้เพล้และทิ้งเต็นท์ม้าและลาของเขาทิ้งค่ายไว้อย่างนั้นเองและหนีเอาชีวิตรอดเมื่อคนโรคเรื้อนเหล่านี้มาถึงริมค่ายเขาก็เข้าไปในเต็นท์หนึ่งกินและดื่มและขนเงินทองคำและเสื้อผ้าจากที่นั่นเอาไปซ่อนไว้แล้วเขาก็กลับมาเข้าไปในอีกเต็นท์หนึ่งคนเอาข้าวของออกไปจากที่นั่นด้วยเอาไปซ่อนไว้แล้วเขาพูดกันว่าเราทำไม่ถูกเสียแล้ววันนี้เป็นวันข่าวดีถ้าเรานิ่งอยู่และคอยจนแสงอรุณขึ้นโทษจะตกอยู่กับเราเพราะฉะนั้นมาเถิดให้เราไปบอกสำนักพระราชวังพวกเขาจึงมาเรียกนายประตูเมืองและบอกเรื่องราวแก่เขาทั้งหลายว่าเราได้ไปค่ายของคนซีเรียและดูสิเราไม่เห็นใครและไม่ได้ยินเสียงใครที่นั่นมีแต่ม้าผูกอยู่และลาผูกอยู่และเต็นท์ตั้งอยู่อย่างนั้นเองและบรรดานายประตูก็ตะโกนบอกไปและพวกเขาก็บอกกันไปถึงสำนักพระราชวัง พระราชาตื่นบรรทมตอนกลางคืนและตรัสกับข้าราชการว่าเราจะบอกให้ว่าคนซีเรียเตรียมสู้รบกับเราอย่างไรเขาทั้งหลายรู้ว่าเราหิวเขาจึงออกนอกค่ายไปซ่อนตัวที่กลางทุ่งคิดว่าเมื่ออิสราเอลออกจากเมืองเราจะจับเขาทั้งเป็นแล้วจะเข้าไปในเมืองและข้าราชการคนหนึ่งทูลว่าขอรับสั่งให้คนเอาม้าที่เหลืออยู่ในเมืองสัก5 ตัวแล้วส่งออกไป และสังเกตดู นี่แน่ บางทีม้าเหล่านั้นจะยังเป็นอยู่อย่างคนอิสราเอลที่เหลืออยู่ในเมือง หรือจะเป็นอย่างคนอิสราเอลที่ได้พินาศแล้วก็ช่างเถิด พวกเขาจึงเอารถรบ2 คันพร้อมกับม้า และพระราชาทรงส่งให้ไปติดตามกองทัพของคนซีเรีย ตรัสว่าจงไปดู เขาทั้งหลายจึงติดตามไปจนถึงแม่น้ำจอร์แดน และนี่แน่ ตลอดทางมีเสื้อผ้าและเครื่องใช้ซึ่งคนซีเรียทิ้ง เมื่อเขารีบหนีไป ผู้สื่อสารก็กลับมาทูลกษัตริย์ และประชาชนก็ยกออกไปปล้นค่ายของคนซีเรีย แป้งอย่างดีจึงขายกันถังละเชเคล และข้าวบาเล่2 ถัง1 เชเคล ตามพระวจนะของพระยาเวห์ส่วนพระราชาทรงแต่งตั้งนายทหารคนสนิทให้ไปเฝ้าดูแลประตูเมือง และประชาชนก็เหยียบไปบนเขาตรงประตู เขาจึงสิ้นชีวิตตามที่คนของพระเจ้าได้กล่าวไว้ เมื่อพระราชาเสด็จลงมาหาท่าน และเป็นไปตามที่คนของพระเจ้าทูลพระราชาว่า ข้าวบาเล่2 ถังจะขาย1 เชเคล และแป้งอย่างดี1 ถัง1 เชเคล ประมาณเวลานี้ในวันพรุ่งนี้ที่ประตูเมืองสมาเรีย และนายทหารคนสนิทก็ได้ตอบคนของพระเจ้าว่า ถ้าแม้พระยาเวห์ทรงสร้างหน้าต่างในฟ้าสวรรค์ สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้หรือ และท่านได้ตอบว่า ดูสิ ท่านจะเห็นกับตาของท่านเอง แต่จะไม่ได้กิน และมันก็เกิดขึ้นจริงกับตัวเขา เพราะประชาชนเหยียบเขาจนตายที่ประตูเมือง 2 พงศ์กษัตริย์บทที่ 8 หญิงชาวชูเนมได้ที่ดินคืน เอลิชาบอกหญิงคนที่ท่านได้ให้บุตรของนางกลับคืนชีวิตว่า เจ้าจงลุกขึ้นและออกไปพร้อมกับครอบครัว ไปอยู่ในที่ที่เจ้าจะอยู่ได้ เพราะพระยาเวห์ทรงเรียกให้เกิดการกันดารอาหาร และแผ่นดินนี้จะกันดารอาหารอยู่7 ปี หญิงคนนั้นก็ลุกขึ้นทำตามถ้อยคำของคนของพระเจ้า นางกับครอบครัวไปอยู่ในแผ่นดินฟิลิสเตีย7 ปี เมื่อสิ้น7 ปีแล้ว หญิงคนนั้นก็กลับมาจากแผ่นดินฟิลิสเตีย และได้ออกไปทูลอุทธรณ์ต่อพระราชา เพื่อขอบ้านและที่ดินของนางคืน พระราชากำลังตรัสกับเกหาซีผู้รับใช้ของคนของพระเจ้าว่า จงบอกเราถึงสิ่งยิ่งใหญ่ทุกอย่างที่เอลิชาได้ทำ เมื่อเขากำลังทูลกษัตริย์เรื่องที่เอลิชาชุบชีวิตคนตาย นี่แน่ ผู้หญิงคนที่ท่านได้ชุบชีวิตบุตรของนาง ได้มาร้องอุทธรณ์ต่อพระราชาเพื่อขอบ้านและที่ดินของนางคืน และเกหาซีทูลว่า ข้าแต่พระราชาเจ้านายของข้าพระบาท นี่เป็นหญิงคนนั้น และนี่เป็นบุตรของนางที่เอลิชาได้ชุบชีวิต พระราชาตรัสถามหญิงนั้น นางก็ทูลเรื่องถวายพระองค์ พระราชาจึงทรงตั้งข้าราชการคนหนึ่งให้นาง และรับสั่งว่าจงจัดการคืนทุกสิ่งที่เป็นของนาง พร้อมทั้งพืชผลทั้งหมดของนานั้น ตั้งแต่วันที่นางออกจากแผ่นดินมาจนถึงเวลานี้ เบนฮาดัดสิ้นพระชน แล้วเอลิชามายังกรุงดามัสกัส เบนฮาดัดพระราชาแห่งซีเรียประชวร และมีคนทูลพระองค์ว่าคนของพระเจ้ามาที่นี่ พระราชาตรัสกับฮาซาเอลว่า จงนำของกำนัลไปพบคนของพระเจ้า ให้ทูลถามพระยาเวห์โดยท่านว่า เราจะหายป่วยไหม ฮาซาเอลจึงไปพบท่าน นำของกำนัลติดมือไปด้วย คือของดีทุกอย่างจากกรุงดามัสกัส บรรทุกหลังอูฐ40 ตัว เมื่อเขามายืนอยู่ต่อหน้าท่าน เขากล่าวว่า ลูกของท่านคือเบนฮาดัดพระราชาแห่งซีเรีย ทรงใช้ข้าพเจ้ามาหาท่านกล่าวว่า เราจะหายป่วยไหม และเอลิชาตอบเขาว่า จงไปทูลพระราชาว่า พระองค์จะหายประชวรแน่ แต่พระยาเวห์ทรงสำแดงแก่ข้าพเจ้าว่า พระองค์จะสิ้นพระชนแน่ และท่านก็เพ่งดูตัวเขาจนเขาอาย และคนของพระเจ้าก็ร้องไห้ และฮาซาเอลถามว่า ทำไมเจ้านายของข้าพเจ้าจึงร้องไห้ ท่านตอบว่า เพราะข้าพเจ้าทราบถึงเหตุร้ายที่ท่านจะทำต่อคนอิสราเอล ท่านจะเอาไฟเผาป้อมปราการของเขา และจะฆ่าคนหนุ่มด้วยดาบ และจับเด็กเล็กฟาดจนแหลก และผ่าท้องหญิงมีครรภ์เสีย และฮาซาเอลตอบว่า ผู้รับใช้ของท่านผู้เป็นเพียงสุนัข เป็นใครเล่าที่จะทำสิ่งใหญ่นี้ เอลิชาตอบว่า พระยาเวห์ทรงสำแดงแก่ข้าพเจ้าว่า ท่านจะเป็นกษัตริย์ครอบครองซีเรีย เขาก็ไปจากเอลิชามายังนายของตน และนายถามเขาว่า เอลิชาพูดอย่างไรกับเจ้าบ้าง และเขาทูลตอบว่า เขาบอกว่าฝ่าพระบาทจะหายประชวรแน่ และในวันรุ่งขึ้น เขาก็เอาผ้าปูที่นอนจุ่มน้ำคลุมพระพักตร์พระองค์จนสิ้นพระชน และฮาซาเอลก็ขึ้นครองราชย์แทน เยโฮรัมทรงครองยูดาห์ ในปีที่5ของราชการโยรัม พระราชโอรสของอาหับพระราชาแห่งอิสราเอล เยโฮรัมพระราชโอรสของเยโฮชาฟัตพระราชาแห่งยูดาห์ได้ขึ้นครองราชย์พระองค์มีพระชนมายุ32พรรษา เมื่อทรงเป็นกษัตริย์ และพระองค์ทรงครองราชย์ในกรุงเยรูซาเล็ม8ปี และพระองค์ทรงดำเนินตามทางของบรรดาพระราชาแห่งอิสราเอล ตามอย่างราชวงศ์อาหับได้ทำ เพราะว่าพระราชธิดาของอาหับเป็นมเหสีของพระองค์ และพระองค์ทรงทำสิ่งชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระยาเวห์ อย่างไรก็ดี พระยาเวห์ไม่ได้ตั้งพระทัยทำลายยูดาห์ เพราะทรงเห็นแก่ดาวิดผู้รับใช้ของพระองค์ เหตุที่พระองค์ได้ตรัสสัญญาว่าจะประทานประทีปแก่ดาวิด แก่เชื้อสายของท่านเป็นนิจ ในรัชกาลของเยโฮรัม เอโดมได้กบฏไม่ยอมอยู่ใต้การปกครองของยูดาห์และตั้งกษัตริย์ขึ้นเหนือตน ดังนั้นเยโฮรัมจึงเสด็จข้ามไปยังเมืองสาอี พร้อมกับรถรบทั้งสิ้น พอกลางคืนก็ทรงตั้งต้นตีฝ่าคนเอโดม ซึ่งมาล้อมพระองค์และบรรดาแม่ทัพ รถรบและกองทัพของพระองค์ได้หนีกลับบ้าน เอโดมจึงได้กบฏไม่ยอมอยู่ใต้การปกครองของยูดาห์จนทุกวันนี้ แล้วลิบนาก็ได้กบฏในเวลาเดียวกัน ส่วนพระราชกิจอื่นๆของเยโฮรัม และทุกสิ่งที่ทรงกระทำได้บันทึกไว้ในหนังสือพงศาวดารกษัตริย์แห่งยูดาห์ไม่ใช่หรือ เยโฮรัมจึงทรงล่วงหลับไปอยู่กับบรรพบุรุษ และเขาฝังไว้กับบรรพบุรุษในนครดาวิด และอาหัสยาพระราชโอรสของพระองค์ได้ขึ้นครองราชย์แทน อาหัสยาทรงครองยูดาห์ ในปีที่ 12 แห่งรัชกาลโยรัม พระราชโอรสของอาหับพระราชาแห่งอิสราเอล อาหัสยาพระราชโอรสของเยโฮรัม พระราชาแห่งยูดาห์ได้ขึ้นครองราชย์ เมื่ออาหัสยาทรงเป็นกษัตริย์นั้น พระองค์มีพระชนมายุ 22 พรรษา และทรงครองราชย์ในกรุงเยรูซาเล็ม1 ปี พระราชมารดาของพระองค์มีพระนามว่าอาธาลิยา พระนางเป็นพระราชนัดดาของโอมรี พระราชาแห่งอิสราเอล พระองค์ทรงดำเนินในทางของราชวงศ์อาหับด้วย และทรงทำสิ่งชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระยาเวห์ ดังที่ราชวงศ์ของอาหับได้ทรงกระทำ เพราะเป็นพระราชบุตรเขยในราชวงศ์ของอาหับ พระองค์เสด็จไปกับโยรัมพระราชโอรสของอาหับ เพื่อทำสงครามกับฮาซาเอล พระราชาแห่งซีเรียที่ราโมทกิเลอาด และคนซีเรียทำให้โยรัมบาดเจ็บ และพระราชาโยรัมทรงกลับมารักษาพระองค์ที่ยิสเรเอล ให้หายบาดเจ็บจากที่คนซีเรียได้ทำแก่พระองค์ที่รามา เมื่อทรงสู้กับฮาซาเอลพระราชาแห่งซีเรีย และอาหัสยาพระราชโอรสของเยโฮรัมพระราชาแห่งยูดาห์ได้เสด็จลงไปหาโยรัมพระราชโอรสของอาหับในเมืองยิสเรเอล เพราะโยรัมประชวร